สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่หลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของหลักหน่วยล่างนะคะสำหรับสูตรนี้อาจารย์จะวางเป็นเลขผสมนะระหว่างเลขคู่กับเลขคี่เลยนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ตัว เดินดีระยะยาวเช่นกัน เดี๋ยวจะเริ่มเทียบนะ ให้ดูตั้งแต่งวดที่แปด แต่ให้ดูว่าสูตรนี้นั้นเดินมาตั้งแต่งวดที่ ออกห้าศูนย์นะคะ งวดที่หนึ่งเนาะหกเก้าศูนย์หนึ่งอันนี้เป็น จี หนึ่ง นะคะงวดที่แล้วอาจารย์วางให้นะสูตรนี้ก็คือห้าศูนย์ ได้เลขศูนย์ บวกสามแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งแบบนี้นะคะงวดที่สองหนึ่งสี่ห้าหกออกมาที่ห้าสี่ เอาหลักหน่วยที่เป็นเลขสี่ ต่อไปงวดที่สาม สามแปดหนึ่งสอง สามเอ้ยไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมแปดหนึ่งสองสามงวดที่สามนะออกสามสอง งวดที่สี่ สองห้าหกเจ็ดออกสามหก งวดที่ห้าหนึ่งสี่ห้าหกออกแปดห้า งวดที่หก สองห้าหกเจ็ดออกศูนย์หก งวดที่เจ็ด สี่เจ็ดแปดเก้าออกแปดเจ็ด ส่วนนี้บางทีแถมหลักสิบให้เนาะ แถวนี้มาตลอดเลยนะสิบหน่วย ต่อไปงวดที่แปด หกเก้าศูนย์หนึ่งออกสองศูนย์ หลักหน่วยเลขศูนย์นะ ต่อไป งวดที่เก้าหกเก้าศูนย์หนึ่งออกศูนย์หก งวดที่สิบ เจ็ดศูนย์หนึ่งสองออกเก้าหนึ่ง งวดที่สิบเอ็ด สองห้าหกเจ็ดออกสองหก งวดที่สิบสอง หกเก้าศูนย์หนึ่งออกห้าศูนย์ งวดที่สิบสาม สามหกเจ็ดแปดออกหกสาม เลขสามหลักหน่วย แล้วก็งวดที่สิบสี่ แปดหนึ่งสองสามออกสามหนึ่ง งวดที่สิบห้า สามหกเจ็ดแปด ออกห้าแปด งวดที่สิบหก สี่เจ็ดแปดเก้าออกเจ็ดเจ็ด เดี๋ยวเรามาดูงวดนี้เลยตั้งแต่ งวดที่ งวดที่แปดนะอย่างที่อาจารย์บอกไว้เนี่ยตรงนี้ นี่ มาดูนะคะอันนี้มันเป็นแนวทางเลขผสมใช่ไหมส่วนอันนี้จะเป็นแนวทางของเลขคู่ เพราะฉะนั้นเลขคู่ก็จะมีอยู่สองตัวคือศูนย์กับหกนะอาจารย์มาเขียนไว้ตรงนี้ศูนย์กับหก ใครจะไปดูที่ช่องชนนี้ก็ได้นะชนสองตัวคือหกกับศูนย์ ต่อไปนะ เมื่อที่ออกศูนย์หกชนสองตัวเหมือนกันหกกับศูนย์แต่มันออกศูนย์หกได้เลขหก แนวทางของเลขคู่เหมือนกัน ต่อมางวดที่สิบนะ งวดที่สิบออกเก้าหนึ่ง ชนเจ็ดกับหนึ่งนะ ชนสองตัวเจ็ดกับหนึ่งออกเก้าหนึ่ง งวดที่สิบเอ็ด สี่กับหก ออกสองหก สิบสอง ชนหกกับศูนย์นะออกห้าศูนย์ สิบสามนี่ตรงนี้สามกับเจ็ดนะออกหกสามเลขสาม อ้าวชนชนสองตัวตลอดเลยนะทุกงวดเลย ต่อมางวดที่สิบสี่ งวดที่สิบสี่นี้แนวทางของเลขคี่นะชนหนึ่งกับสามนะ ออกมาที่สามหนึ่ง เลขหนึ่งนะ หลักหน่วย ต่อไปงวดที่สิบห้า ชนหกกับแปด ออกมาที่ห้าแปดเลขแปด อ่ะจะดูช่องชนนี้ก็ได้เลขแปด งวดที่สิบหก เจ็ดเจ็ดเนาะชนที่เจ็ดกับเก้าอ่าเราตามต่อเลยนะ นะคะ จาก สี่ตัวปะทะห้าตัวแบบคู่คี่จะเหลือตัวเลขสองตัวเสถียรทุกงวดเลยนะคะ ทุกงวดเลยถ้างวดนี้เหลือสองตัวอีกก็มีความเป็นไปได้ว่าสูตรนี้จะเข้าต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ชนเลยนะไม่มีตัวชน ก็ จบไปหรือว่าถ้ามีตัวชนตัวเดียวก็ มีโอกาสหลุดไหมนะ สถิติมันชนสองตัวทุกงวดเลยนะ มาตามที่ตรงนี้แล้วกันนะ จะมีตัวไหนบ้างนะเดี๋ยวลองเช็คดูนิดนึงก่อน จี หนึ่ง นะ อาจารย์หา จี หนึ่ง ก่อน จี หนึ่ง จี หนึ่ง แนวทางของหลักหน่วยระยะ สิบเจ็ด งวด โอเค มันมีสูตรเก่าเนาะ เป็นแนวทางของ บวกสามใช่ไหม เป็นเจ็ด สำหรับตรงนี้ก็โอเค ตามนี้เลย ตัวแรกนะคะ คือแนวทางของเลขเจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่งสองนะ เจ็ดศูนย์หนึ่งสอง อาจารย์นำมาจากสูตรนี้นะ จี หนึ่ง นี่ค่ะ หน่วยล่างชุด จี หนึ่ง ตามนี้เลย ตัวเลขมีอยู่แค่ สี่ตัวนี้ วันนี้นะ เจ็ดศูนย์หนึ่งสอง นะคะ เจ็ดศูนย์หนึ่งสอง ดูซิว่าจะเดินต่อไปไหมสำหรับสูตรนี้ เจ็ดศูนย์หนึ่งสอง คัดลอกมาให้แล้ว แล้วเราก็มาดูกับหลักหลักหน่วยล่างนะคะ ที่เป็นแนวทางของเลขคู่นะ เพราะฉะนั้นจะมีตัวชนสองตัวคือศูนย์กับสอง โอ้ มีโอกาสเดินค่ะท่านผู้ชม มันชนสองตัวทุกงวดเลย งั้นระหว่างศูนย์กับสอง อ่า อยู่ที่คนชอบนะ แนวทางของหลักสิบ เออ ถ้าเป็นบางสูตรนะ มันจะมีอาจารย์ชอบไปที่เลขเก้าใช่ไหม ก็จะเป็นเก้า ศูนย์ แล้วก็เก้า สอง ถ้าเป็นแนวทางของ เอ่อ เลขสาม ก็เป็นสามศูนย์ แล้วก็สามสอง ชอบอยู่สองตัวนี้นะคะ เลขเก้า ถ้าเก้าไม่มาก็จะเป็นเลขสาม บางสูตรมีหลักสิบ ที่เป็นเลขสาม สามกับสี่เนาะ เป็นสูตรเก่านะ งวดที่แล้วตรงเนี้ย เจ็ดกับแปด แล้วงวดนี้เป็นสามกับสี่ ถ้าแนวทางของเลขคี่นะ มันจะเป็น น่าจะเป็นเลขสามนะคะท่านผู้ชม เลขสาม ถ้าไม่เก้าก็สาม ก็มีอยู่สี่ชุดนี้ ถ้าเราดูแต้ม ดูสักสูตรหนึ่งก็ได้แต้ม เดี๋ยว แต้มเก้ามีอยู่นะ แต้มหนึ่งมีนะคะ แต้มสามมีนะ แต้มห้า อ้าว ได้หมดเลยนะ แต้ม ถ้าเราเอาแต้มแบบระยะยาว มีอยู่ห้าตัวนะ ที่ถ้ายังไม่ชนนะ ได้ทุกตัวนี่แหละ แต้มล่างนะ อาจารย์ตามสูตรนี้แล้วกันอ่ะเอาเอาสูตรใดสูตรหนึ่งมาสักสูตรหนึ่ง สูตรนี้จะมีตัวแต้มก็คือห้าสี่แต้มเก้า สามสองแต้มห้า สามหกแต้มเก้า แปดห้าเป็นสิบสาม ศูนย์หกแต้มหก แปดเจ็ดเป็นสิบห้า สองศูนย์แต้มสอง ศูนย์หกแต้มหก เก้าหนึ่งแต้มศูนย์ สองหกเป็นแปด ห้าศูนย์แต้มห้า หกสามแต้มเก้า สามหนึ่งแต้มสี่ ห้าแปดเป็นสิบสาม แล้วก็เจ็ดเจ็ดเป็นสิบสี่งวดนี้เก้าสี่ห้าหนึ่งสาม ถ้าสองสูตรชนกันจะชนที่เก้ากับสี่แต่ว่าเราเอาหมดนี่เลย เก้า สี่ ห้า หนึ่งและสาม อันนี้มันเป็นแต้มชนนะมันจะเป็นสองแต้มนี้แต่อาจารย์ใช้หมดนี่เลย อ่า เก้าศูนย์นะแต้มเก้า เก้าสองเป็นสิบเอ็ด นี่ค่ะแต้มสำรองอยู่ สามศูนย์แต้มสาม แต้มสำรอง สามสองแต้มห้าก็แต้มสำรอง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแต้มชนมันจะเป็นแต้มเดียวนะก็คือแต้มเก้า แล้วก็ถ้าเป็นแต้มสำรอง แต้มหนึ่ง แต้มห้า แต้มสามนี่ค่ะ ในทางแต้มเนาะ สูตรนี้มี เอฟ ซี ขอมานะคะอันนี้คือคือ จี หนึ่ง นะคะ เอฟ ซี ขอเพราะว่าเป็นสูตรเก่า อาจารย์ฝากช่องนิดนึง เอ่อสิบหกตุลาคมหกแปดนะคะเจ็ดศูนย์หนึ่งสองเอาใครชอบตัวไหน ใครคิดว่าคู่ขี้ไม่น่าสนใจก็ เอา สี่ตัวนี้นะไปจับกับหลักสิบนะแล้วเอาแต้มนี่สูตรเดียวนะคะถ้าชนมันจะชนเก้ากับสี่นะ เก้ากับสี่ถ้าเป็นเก้ากับสี่ถ้าเป็นเก้าก็ต้องเก้าห้าเนาะ ถ้าเป็นสาม อาจารย์เอาศูนย์กับสองนี่มานะหลักหลักสิบแล้วก็มีมีแนวทางอยู่ ชนเยอะๆก็คือเลขเก้านี่แหละและบางสูตรก็มีเลขสามเหมือนกัน ถ้าเลือกเลขคี่ก็ต้องเลือกเลขสามเลือกเลขเก้าอันนี้มันสามกับสี่มาตัวหนึ่งอันที่แล้วนี่เป็น เก้ากับ ที่ได้เจ็ดใช่ไหม ที่ออกเจ็ดเจ็ดแปดนี่ได้เจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดนะอันนี้ได้สามกับสี่ ส่วนตัวนี้ก็ชนหลายสูตรเลยนะแนวทางของหลักสิบ รอผลก่อน โอ้ยสีไม่ค่อยออกแล้ว มันทาเยอะเนาะหมดไว โอเค ตามนี้ ถ้าจับสี่คู่นี้ก็ได้แต้มทุกอันเลยนะ สำหรับสูตรระยะยาวแต้มอันนี้ถ้ายาวมากๆนะสูตรหลุดแล้วนะคะท่านผู้ชม ยาวเกินไปแล้วสี่สิบกว่างวดแล้ว หลุดสองงวดติดกันแล้วด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้จะยังไม่หลุดนะคะแต้ม แต้มเนี่ยเก้าสี่ห้าหนึ่งสามนี่ นะคะ ฝากหลักหน่วยล่างในชุดพิเศษ ไว้จะเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ